อร่อยง่ายๆสไตล์ซีเล็ค สไตล์ซีเล็ค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับรายการอร่อยง่ายๆสไตล์ซีเล็คค่ะเป็นไงคะเชฟ
สไตล์ซีเล็ก สลัดนี้จะมาจากทูน่าในมายองเนสนะครับ
ทูน่าในมายองเนสที่เป็นไขมันต่ำด้วยโอ้เมนูเพื่อสุขภาพบวกกับ
ครับผม ซาดีนฮะ
ที่เป็นปลาซาดีนนะคะในซอสมะเขือเทศเอาละค่ะพักแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวก็ไปชมสาระดีๆจากซีเล็คก่อนเลยค่ะ
โอเคครับ
เพิ่มรสเข้มเต็มรสชาติซีเล็คทูน่าอร่อยง่ายๆได้ทุกมื้อ
ซีเล็คจับมือดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าตราดอยคำผลิตภัณฑ์โครงการหลวงในการผลิตปลากระป๋องในซอสมะเขือเทศ โดยใช้มะเขือเทศเข้มข้นตราดอยคำเป็นครั้งแรก ซึ่งเป็นการผสมผสานกันอย่างลงตัวของเนื้อปลาที่คัดสรรคุณภาพเกรด A ชิ้นใหญ่ และมะเขือเทศเข้มข้นคุณภาพดี ที่เปี่ยมด้วยรสชาติและคุณค่าทางโภชนาการให้แก่ผู้บริโภค
ขอบคุณค่ะสาระดีๆจากทางซีเล็คค่ะมาถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วค่ะเชิญเลยค่ะเชฟ
โอเคครับ
เราจะเริ่มที่อะไรก่อนคะวันนี้
ทูน่าสลัดฮาวายเอียนนะครับเครื่องปรุงสับปะรดสุกนะหอมใหญ่ถั่วพีหวาน นะครับแครอท มันฝรั่ง
เป็นที่
ก็จะมีเครื่องปรุงก็จะมีหอมใหญ่นะครับสี่เหลี่ยมเต๋า
เครื่องปรุง หอมใหญ่ อันนี้หั่นเป็นสี่เหลี่ยมเต๋า
นะฮะสี่เหลี่ยมเต๋านะครับ
คราวนี้นะคะ ก็หั่นสับปะรดเป็น ช
เป็นชิ้นิ้สี่เหลี่ยมเหมือนกัน
นๆเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเหมือนกันค่ะ
แล้วก็มีผักแครอท
เป็นผักแครอท
ข้าวโพดนะครับ
ข้าวโพด มีถั่วลันเตาด้วย
2-3 ช้อนโต๊ะ
อุ้ย เมนูนี้ผักเต็มเลยอ่ะ
นะฮะ
อันนี้เป็นสวีทพี
sweet pea ครับ sweet pea 2ช้อนโต๊ะ
ค่ะ2ช้อนโต๊ะนะคะ
แล้วก็มันฝรั่งนะครับมันฝรั่งต้ม
ค่ะ นี่ต้มมาแล้วนะคะคุณผู้ชม
ต้มเรียบร้อยนะครับ
ต้มก่อนนะคะ
โอเค นะครับ แล้วก็ซีเล็คทูน่านะครับ
ซีเล็คทูน่าค่ะในมายองเนสค่ะ
ในมายองเนสนะครับ ใส่ลงไปเลย
ชอบตอนนี้ หุยสีสวยจังเลยอ่ะออกมาจากในกระป๋องแล้วหนูคิดว่ามันก็โอเคแล้วนะคะ
ทีนี้โอเคแล้วก็ใส่ปลาซาดีน
ก็มี ปลาซาดีนลงไป
ในซอสมะเขือเทศนะครับ
เอาแหละดูนี่มันจะเข้ากันยังไงเนี่ยหนูก็งงนะ
โอ้โหซาดีนนี่ เนื้อเขาจะ หวานหอมนะฮะ นะครับ
คุณผู้ชมและคุณทางบ้านค่ะไม่ต้องละเอียดนะคะคลุกให้มันเข้ากันค่ะ
โอเค นะครับ แล้วก็ได้แล้วทีนี้เราจะทำไง
อ่ะเสร็จแล้วเหรอคะ
พอดีเห็นมีถ้วยนี้อยู่
อุ้ยน่ารักจังเลยชอบถ้วยอ่ะ ตึ๊ด
เราจะเอามุมไหนมุมนี้
แฟบ
จบไปแค่นี้ วับวับวับโอเคเป็นรูปหัวใจไหมครับคุณเมย์เป็นไหม
ไหนดูหน่อย เฮ้ยสวยอ่ะ
โอเคนะผลไม้สีแดงที่เรามาจากตู้เย็นเราอะฮะ
ค่ะมะเขือเทศค่ะ
เรา มะเขือเทศ
<laughs> มีทุกบ้านมีทุกบ้าน
ที่เราเห็นเรา หยิบอะไรก็ได้ที่มาแต่งให้มัน
แล้วก็ตกแต่งกันไปค่ะแล้วแต่ว่าใครจะมีไอเดียแบบไหน
ครับโอเค เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วค่ะ แฟมรูปหัวใจ โอ้ยเชฟเนี่ยช้อนใหญ่มากอ่ะ มันจะออกเปรี้ยวๆนิดนึงคราวนี้ด้วยความที่มีสับปะรดแล้วหวานแล้วมันเลยเข้ากัน เห็นไหมคะบอกว่ามันทำง่ายทำได้ที่บ้านค่ะวันนี้ก็ได้เมนู
ไม่ยากไม่ยากครับง่ายมากครับ
ง่ายๆกลับบ้านไปถ้าทำไม่ทานไม่เป็นไรนะคะเข้าไปดูใน Facebook ค่ะอร่อยง่ายๆสไตล์ซีเล็คได้เลยค่ะวันนี้นะคะเวลาหมดลงแล้วนะคะเมจิก็ต้องขอขอบคุณนะคะชุดผลิตภัณฑ์เครื่องครัวค่ะสตาร์เวลค่ะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะสถานที่สวยๆแห่งนี้ร้านอาหารเทอเรส61ค่ะวันนี้นะคะเมจิแล้วก็เชฟนิธิก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะทุกวันศุกร์นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ